ดรพันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ได้กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมไปทั่วโลก ดังนั้น เอ็น ไอ เอ ในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักในการส่งเสริมและพัฒนาระบบนิเวศสตาร์ทอัพของประเทศไทย จึงได้เริ่มหามาตรการเพื่อช่วยเหลือและเยียวยาสตาร์ทอัพที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้โดยหนึ่งในนั้นคือการสร้างช่องทางทางการตลาดใหม่เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ และการกระตุ้นให้เกิดการเข้าถึงสินค้าและบริการของกลุ่มสตาร์ทอัพ โดย Startup Thailand Marketplace คือพื้นที่ใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยโปรโมทสินค้าและบริการของสตาร์ทอัพผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของ Startup Thailand และสื่อออนไลน์ต่างๆ ทั้งของไทยและต่างประเทศนอกจากนี้ยังมีอีก สาม อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังในวงการไอทีเมืองไทยกับรายการ Startup Marketplace is Live Now ในรูปแบบรายการสดทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยจะมีเฟื่องลดา เอิ้นป่ารพี และซีฉัตรประวี ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเพื่อพูดคุยกับเหล่าสตาร์ทอัพที่เป็นแขกรับเชิญ ซึ่งจะมาพร้อมกับสินค้าและบริการที่น่าสนใจและหลากหลายรวมถึงได้มีการเจาะประเด็นที่น่าดึงดูดและเป็นประโยชน์แก่ผู้ชม โดยสามารถที่จะรับชมไลฟ์สดหรือย้อนหลังได้ทางเพจ Startup Thailand และทางเพจของทั้ง สาม อินฟลูเอนเซอร์ ดรพันอาจกล่าวทิ้งท้ายว่ารายการนี้เหมาะกับทุกคนทั้งสตาร์ทอัพผู้ประกอบการนักลงทุน หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไป เพราะมีทั้งสินค้าแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มของสตาร์ทอัพไทย ที่จะช่วยตอบโจทย์ทุกคนในยุค New Normal เช่น แพลตฟอร์มช่วยหางาน แอปพลิเคชันที่ให้คำปรึกษา หลักสูตรเรียนฟรีออนไลน์ ระบบบริหารการเงินการลงทุนที่จะช่วยให้ทุกองค์กรสามารถปรับตัวได้อย่างชาญฉลาด รวมไปถึงตัวช่วยขายของออนไลน์เป็นต้น